สวัสดีครับพบกันอีกครั้งหนึ่งกับเจนจ๋าพาทัวร์มั่วยแกง
สวัสดีค่ะ ค่ะ พี่เจนพาน้องจ๋ามาที่ไบเทคบางนามาทำอะไรคะ
นี่เลยที่บันเทคบางนาเนี่ยเขาจัดงานมหกรรมวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติไง
และภายในงานมีอะไรน่าสนใจบ้างคะพี่เจน
มีกิจกรรมที่น่าสนใจเยอะแยะมากมายเลยที่เกี่ยวกับวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี
นี่เลยเดี๋ยวน้องจ๋าไปหยิบกล้องมาไปถ่ายรูปข้างในกัน
โอ้ยไม่ต้องจะไปหยิบกล้องหรอกนี่เลยแค่ Nokia Lumia 625 ก็เอาอยู่
แล้ว Nokia Lumia 625 มีฟังก์ชันในการถ่ายภาพอะไรเด็ดๆบ้างคะ
เดี๋ยวพี่จะพาน้องจ๋าถ่าย Action Shot และ Motion Focus ดีกว่า
แล้วนอกจากฟังก์ชันในการถ่ายภาพแล้วอะพี่เจน มีอะไรอีกอะ
นี่เลย Nokia Lumia 625 มาพร้อมกับหน้าจอขนาด 4.7 นิ้ว ที่ใหญ่ที่สุดในตระกูล
ค่ะ
Lumia อีกด้วย ที่สำคัญเลยราคาเพียง 8,990 บาทเท่านั้น
หูยไม่แพงเลยอะ
ถูกมาก ๆ ครับ
ชอบมาก
ใช่
พี่เจนตอนเนี้ยเข้าไปข้างในกันดีกว่าเดี๋ยวคนเยอะไปรีบๆเถอะ
ไปเดี๋ยวคนเยอะไป
พี่เจนเรามาดูภาพที่ถ่ายด้วยฟังก์ชัน Action Shot กันเลยดีกว่า
ไหนเปิดให้ดูหน่อยดิ
นี่ไง สามารถถ่ายภาพเคลื่อนไหวติดต่อกันได้ 7 เฟรมเลยนะ
สุดยอดมาก ๆ เลย
แล้วสามารถเลือกลบภาพที่ไม่ต้องการออกได้ด้วย
อ๋อ เลือกเฉพาะเฟรมที่ต้องการได้
ใช่ และนอกจากนี้นะ ยังมีฟังก์ชัน Fade on Fade off ด้วยนะ
อ๋อ ไหนทำให้ดูหน่อย
อันนี้ Fade on นะ ทำให้ภาพเบลอแล้วก็เลือกให้ชัดเฉพาะจุดได้ด้วย
อ๋อ สุดยอดเลย
แล้วก็ Fade off ก็จะคมชัดหมดเลย 7 เฟรม
อืมแจ่มแจ๋วมากๆ ชัดแจ๋วเลยใช่ไหม
ชอบไหม
ชอบมากเลย หญ้าข้างหลังอะเขียวชอบมาก
อ้าว ทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะ
<laughs> เมื่อกี้นี้น้องจ๋าโชว์ฟังก์ชัน Action Shot ไปแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวพี่จะมาโชว์ฟังก์ชัน Motion Focus กันบ้าง นี่เลยพี่ถ่ายน้องที่แข่งพับเครื่องบินกระดาษมา เห็นเปล่า
ยังไงคะพี่เจน
นี่สามารถจับได้หลายเฟรมนะ เห็นเปล่าสามารถเลือกเฟรมที่ต้องการได้
โห ได้หลายคนเลย
ใช่ยังจับภาพได้หลายคนอีกต่างหาก นี่เป็นไง เมื่อเลือกเฟรมที่ต้องการได้แล้วปุ๊บ นี่เราสามารถปรับให้ภาพเนี่ยเคลื่อนไหวน้อยหรือเคลื่อนไหวมากก็ได้ โดยการทำงานของฟังก์ชัน Motion Focus เนี่ยคือ
ค่ะ
ทำให้สิ่งที่หยุดนิ่งนั้นเคลื่อนไหว สิ่งที่เคลื่อนไหวนั้นหยุดนิ่ง นี่เห็นไหม
น่าสนใจมากๆเลยฟังก์ชันนี้
ใช่ สุดยอดมากเลย เดี๋ยวเรามาดูกันอีกภาพหนึ่งเพื่อความชัดเจนเห็นไหม
ภาพอะไรคะพี่เจน
ภาพเจ้าชาย
เจ้าชายอะไรอะ
เจ้าชายกบ
อึ่งอ่างหรือเปล่า
ไม่ใช่เจ้าชายกบนะเดี๋ยวนี้เขาผอมแล้วปั่นจักรยาน
อ๋อเห็นตัวพองๆ อืม
นี่ไง เราสามารถเลือกเฟรมที่ต้องการได้
ค่ะ
สมมติพี่ชอบเฟรมนี้ปุ๊บนี่ เราสามารถพี่ปรับให้ภาพเนี่ยเคลื่อนไหวมากหรือน้อยก็ได้
ก็เหมือนกัน
ใช่เหมือนกับภาพเมื่อกี้เห็นป่ะ
ค่ะ
พี่เอาเคลื่อนไหวมากแล้วกัน มันจะได้เบลอๆหน่อย
อืม
สวย หลังจากนั้นเราเลือก save ปุ๊บ แล้วสามารถกดแชร์ให้เพื่อนได้เห็นป่ะ
อ๋อแชร์ให้เพื่อนดูได้ด้วย
ใช่ ผ่าน Message ผ่าน Hotmail Family Room หรือ OneNote แล้วแต่เราจะแชร์ที่สิ่งที่เราต้องการ
ค่ะ อ
สุดยือดมาก
ม
ๆ เลย เป็นไงบ้างครับคุณจ๋าเที่ยวงานสนุกไหม
สนุกมากๆเลยค่ะพี่เจนมีอะไรที่น้องจ๋าไม่เคยเห็นมากมายเลยเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีนี่ยังเดินไม่ครบเลยนะคะพี่เจน
ใช่ครับผม อืม
แล้วเมื่อกี้น้องจ๋าได้เอา Nokia Lumia 625 ไปถ่ายภาพเลยแบบดูน่าสนใจมากๆเลยนะคะภาพ่อะโดยเฉพาะนะคะฟังก์ชันที่น้องจ๋าชอบมากๆเลยคือฟังก์ชัน
ใช
Action Shot
อืม
สามารถถ่ายภาพเคลื่อนไหวติดต่อกันได้7เฟรมเลยทีเดียวนะ แล้วก็ยังสามารถที่ลบภาพเฟรมอะค่ะที่ไม่ต้องการออกได้อีกด้วย
ใช
ทั้งนี้นะคะยังสามารถ
่
ทำให้ภาพอะชัดทั้งหมด7เฟรมได้ด้วยนะ
อืม
แล้วพี่เจนล่ะคะชอบฟังก์ชันไหน
ส่วนพี่เนี่ยชอบฟังก์ชัน motion focus ที่สามารถถ่ายวัตถุที่หยุดนิ่งเนี่ยให้เคลื่อนไหวได้
อืม
แล้ววัตถุที่เคลื่อนไหวให้หยุดนิ่งได้
ค่ะ
และยังสามารถปรับเคลื่อนไหวมากเคลื่อนไหวน้อยได้อีกด้วยนะ
ค่ะ อ
สุดยือดมากเลยใช่ไหม
ม สุดยอดมากๆเลยค่ะพี่เจนคะนอกจากฟังก์ชัน Action Shot และ Motion Focus แล้วยังมีฟังก์ชันอะไรเด็ดๆอีกคะพี่เจน
แน่นอนเลยครับคุณจ๋าไม่จะเป็น Best Shot
ค่ะ
Change Face และ Remove Moving Object
ค่ะ
ซึ่งทั้งสามฟังก์ชันนี้เราจะมารีวิวให้ท่านผู้ชมชมในคลิปต่อไป
วันนี้นะคะเราสองคนนะคะจะเข้าเดินชมนะคะภายในงานกันต่อเลยสำหรับวันนี้นะคะก็หมดเวลาของเจนจ๋าพาทัวร์มั่วยกแก๊งแล้วพบกันใหม่ในโอกาสถัดไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ